ครับ รีวิวเทเลอร์ไหม
เลยเลยไหม
<laughs> คิดว่าตั้งไหนนี่ ซื้อมา สองพันห้าเลย
เออถือที่ครับถือ
โอ้ได้ของแถม
เดี๋ยวสีฟ้าไทยไหม
เนี่ยได้ขาตั้งแล้วก็ ผ่านหัวหมู
เออไม่เปลี่ยนนั่นดีครับ
ผ่านหัวหมูนะ
แม่หัวหมู
ได้ฮอดลูกปืนครับ
ว่ากินว่า กินบ่แก่เลยว่ะสองสองตอนบ่แก่เลยนี่สองกระแดงกันไป
ใหญ่พวกว่าใจแค่นี้จัง
เงื้อกันรวมตัวไงพวกไป
คิดว่าตั้งแต่สองพันห้า
ถือครับถือถือที่เอาครับ สมราคาอยู่ครับ
เดี๋ยว
ไอ้ล่ะ มันซ้ำกันบ่ล่ะสูง
เนี่ย
อันนี้
บ่ลือ
มันซ้ำนี่มันนี่
มันเกี่ยวก็หยิบ ของกูบุญไงกูมู
แต่ว่ายางต้องเปลี่ยนนะ
ซ้ำกันอันนี้สูงกว่า มา ปัก
แม่งก็สิอยู่ลงได้กูละงึด
กัก
แม่ง
ไอ้ปักตั้งปอกปักต่อมาเอาเหล็กสอดต่อ
ของไหนล่ะ
ตอนนี้ละห้ามยกขึ้นใส่สองคำเลยนี่
คุ้มโบดราคาสองพันห้านี่
ไว้แข็งเหรอครับไม่ได้ครับเนี่ยก็ทิ้งเลยครับเนี่ย
บ่ติงเนาะทั้งข้าง
แต่สิบพามันยังได้เป็น ไอ้มีหอดอย่างเล็กต่อหนาไอ้ปักก็ดีอ่ะ
เทเลอร์เก่าเทเลอร์เก่า
มากันมา
เอ้ย
ขึ้นดิ เอามาใส่ เออเดี๋ยวเอาขึ้นนี้ขึ้นนี้ ขึ้นนี้วางว้า เยี่ยม
มันใจจะว่า
ทั้งหมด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 
เอาก็เอาที่ละข้างตัวครับ อาจารย์
บอไม่แก่ของขังด้วย
พุ่นเดกสิเอาไปใส่ตั้งพุ่นน้ำเดขนาดเดเอาขาตั้งอันนึงก็ไปใส่อันนั้นน้ำน่ะ
ใช่เหรอ
ก็ถอดมาที่ละข้างแต่ไม่ถอดทีเดียวเต
เออแมนแมน คือไป
เปลี่ยนหลอดเจ๊เปลี่ยนตลอดสิ
แมนเป็นหล่อคือ
เอาเอานี่ไปย่างขั้นพุ่น
เอาจักหน่อย
ให้มันหาน็อตเต
อันนี้แมนอันนี้หานั่นก็หา
เปลี่ยนแล้วค่อยเคลียร์ เปลี่ยนลิขสิทธิ์ด้วยจับไอ้ปักเจ้า
ไอ้นี่หกไอ้อันนี้หกบ่ได้แล้วอันนี้หกบ่ได้
ฮะ บ่ได้
เออ
เออถอดล้อมา
ฮะ
ถอดล้อได้ปะ
สิถอดได้ยังมันหกไหม
ถอดถอด
ถอด
ถอดเอาออกเลยไหมถอดล้อออกเลยไหม
ถอด ถอดแกเนี่ย
แมน
ได้บ่รู้กันเพราะ บ่เคยเฮ็ด
กูว่าแม่นกูไป
ราคาสองพันห้า
เออเศร้าเศร้า
โอ้มันคุ้มโพด
นานา
นานา
มอเตอร์
นานามอเตอร์ คือคุ้มแต่ว่า
หยา นี่เลยเนาะ
โอ้ของแม่นมาไป
มึงนี่ก็เปิดได้
เข้ามาเลยใช่ไหมเข้ามาไหม
ทาง
เข้ามาหอยไปใส่
ทางผิดทางผิดเข้ามาทางผิด
จำไปไปเอามาแล้วนี่ อีนี่ไปใส่ของเก่าเหรอเลย
เออเบิ่งมึงนี่คนแน่นน่ะ
ของไฟเดี๋ยวแม่งออกก็ผุนเลย
เอาความมาตอก
มา
แม่งกาบเส้นเดินกูกับพังอยู่นี่นะแม่ง
เราถุงมือกูเนี่ยเอาเบอร์สิบเจ็ดไหมกูเนี่ย เอาไหมกูนี่ อยู่ทั้งอยู่ทั้งหมดเลย
แม่งกล้วยกับกูไอ้เหี้ยแม่ง เด็กน้อยพากันเล่นน้ำเด้อวะ
นั่นสู้กับว่ากินอะไรวะ
อืม นี่แจ็คอะไร
ได้เทเลอร์ได้เทิงหัวหมู ได้เทิงขาตั้ง
บัดพุท ไปเอาออกซอยคือมันมีขาแรงนะพวก แม่งนี่แม่งไปติดตะบัวไอ้เหี้ยแม่งนี่
ยางขอบสิบสามบ่
ไก่ ซี่
สิบสี่บ่สิบสามซ้ำของอ้ายนะ
ซี่
ซ้ำของอ้ายแต่อ้ายมันแก้มเตี้ย
เป็นบ่
ของอ้ายมันแก้มเตี้ย
ไม่ใช่หาที่ตัก
หา ซ้ำมองข่อยตัวนี่
สิบสาม
ไอ้สิบหกปุ่นดิ
บ่รู้ว่า
สิบหายละ นี่ดิ
แทนที่อ่ะที่จริงมึงต้องเอาล้อ
สิบสี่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 
ที่จริงมึงต้องเอาล้อลงพื้นก่อนขันให้น็อตออกก่อนแล้วจังยกขึ้น
ถึงแม่กูเนี่ยโอ้ย
เท่ามึงกับขันบ่ออกตัวครับโอ้สุมุขี้ซัว
เจ้าเศร้าเลยยูทูบเบอร์ เอาหนึ่งนาทีพอ เฮ็ดซอยกันนะ
นี่ที่ไปแค่ขี่ตามึงตีบักห่า
โอ้ยงามมันเสร็จกับจังไทย
สุดแล้วครับวันนี้
เว้ยบ่แม่นเทเลอร์กูเนาะ
ตายตาย เมื่อแม่เทเลขของขันแมงเปิดเดี๋ยวไม่เห็นวะ
มึงบ่ควรไปตัดหญ้าซอยมันแล้วกะ หล่อเข้าไปตัดหญ้ากูงึดหลาย บักนี่ก็ไปนำเขาดีครับบ่มีหยังเฮ็ด
นี่มีเห็ดมันเนาะ
เดี๋ยวจังจมกูมาทำอะไรเนี่ย
บัดนี้กล้าไปว่าบัดนี้บัดนั่นแต่กล้าเลยเด้
กล้า
กล้าฮอดบัดระบือว่าบัดนี้ นี่พี่เขาเขาไปต้องผ่อนเสียพี่เฮ็ดจังซี่ล่ะ
เอซี่เหรอ
เออ
สิไปพ่นทำไมไม่อย่างดี
คันคันสิใส่จะสิเกิดจังใส่
สติ๊กเกอร์มึงไปอันซื้อนั่นเด้อ ไอ้คัดใหม่อ่ะน้ำ น้ำยาเคลือบใหม่อ่ะ
เกือบเงา
ทาเลย
เฮ้ย อย่าเมาเมาเนาะ
มึงบักบักแขนเนาะ หางหางยาวพอดีวะ
ว่าไม่จิกหรอกบอมันซ้ำบักกัก
เหนื่อยของกูเงาคนนี้ปะวะ
ซ้ำ
ของกู
แม่น
นี่ซ้ำนี่
มีหอนเล็ก
ก็มากักยาวกว่านี้
ยากกว่านี้หนึ่ง
บลาใส่เทเลอร์มาแล้วบ่
เนี่ยซ้ำไหมล่ะ
ใส่มาแล้วบ่เออ
ใช่ยังใช้เฉลี่ยเลย
เข้าเจ้าสิบ่งงบ่ป้าบักห่ามันลอยอย่างของกูสิว่า มาจำไว้แล้วพันหนึ่ง
ไม่หยอดดอก ยังไม่ใส่
มาจำปึ๊บวันนี้เลย
แม่น
นี่ นี่ตัวถ่ายแล้วอย่าขอยยันไม่แปะจมอยู่
ปีหน้าย้ายปีหน้า
ขอยยันไม่แปะจมว่ารถแห้งครับ เนี่ยต้องมาข่อยไว้ เอาลงเปียงเอาลงแมงยากเหี้ยจะเห็นบนเนื่นบาดสูงๆมันพาข่อยอยู่ลงเลย
เป็นส่วน
โคตรโกเลย
บ่อยู่ลงเสียข้านลงติ
ไอ้เอิญเปียงกูเป็นเจ้าของอันนี้แมงกูก็ไม่ได้เฮ็ดปานนี้แล้ววะ ไปใส่แล้วอยู่ลงมาเนาะ ทั้งใส่
คันเขาอีก
ทั้งใส่เก็บของมา รุ่นเดียว
โอ้เจ้ามันชิมหรอกเนาะมึงเนาะ
มันเป็นรุ่นเดียวกันก็ปล่อยตัวนี้ปะ
เบอร์สามสิบวัตต์ด้วยนี่
อะไร
สร้างดาวอีกแล้ว
อันใด
สร้างดาวอีกแล้วเบอร์
สามสิบวัตต์อีหลีปัก
ข่อยว่าบ่พอปีแล้วมันก็ต้องตัดสักสักนิดล่ะข่อยว่า
บ่ตัดดอก
มันบ่ตัดหรือมันยามมันขนของจังเอานี่ไปยามขี้เล่นจังเอานั่น
อืมขี้เด่นแมวนั่นเนาะขี้ตุ้มซีได้ขึ้น
แต่
มึงไปใช้แล้วนะ
แต่มึงก็สิบ่ได้เฮ็ดซั่นดอกเพราะมึงเปลี่ยนล้อ
โอ้ย เจ้าบ่ป้าเบิ่งตอนที่มาเปียง ดึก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 อยู่เลย
ยางยางเบียนเมียงูหยางอีหลีก็เป็นเบียนแม่งงูหยางไหม
มันยางบ่มีลม
มันยังหัวเดี๋ยว
ก็สิแม่นมันเก่าแล้วแหม
เอาไงมันโดนพูดแล้วมันซื้อ
ไปขายมันเด้อจังไปซื้อใหม่เลย
แม่ง
ซื้อล้อไหม
ซื้อหยัง
อีหยัง
ข่อยบ่ข่อยบ่ได้รวย
อ๋อมึง มึงมึงได้ใส่สองเทรลเลอร์เลยครับ
ชื่อหยัง
ซุบ่ขี้ซัว
ฉันเลิกกากากคือแมงข่อยบอกให้อันนั้นแมงบ่เฮ็ดให้ข่อยจักเจ้า ซิดขึ้นว่าหัวข่อยพุ่น เมื่อนเมื่อนพาข่อยไปอันนั้นเปียง
ไปไปไปใส่อันนั้นเด้อไปใส่อันบังฝุ่น
ไม่ใส่ยันนี่ผมไปคิดไว้แล้วไอ้ใส่ของแท้เลย แต่ของบักพี่มันสิเป็นตาย้านโพด
บ่แพงดอกมั้งอ้ายว่า
มันมันตันลูกปืนเข้าหัวนี่ว่า
ก็บ่แม่น
มันแม่นบ่แม่นน่ะ
ไม่ใส่ได้บ่ล่ะคนน่ะ
แต่ลูกปืนตัวไหนดีอยู่เด้แบบ
มันสิไปใส่ได้หยังมันก็ใส่บ่ได้ตัวครับ
มันต้องถอดออกทั้งหมดเลย
ลูกปืนตัวไหนดีอยู่
ถ้าบ่ซั้นมึงก็เอาเนาะตัวตัวค้ำเพลาออกแล้วจั่งเอาเพลาตัวนั้นมาใส่
แม่น
แต่บ่คือดอก
ก็ต้องเฮ็ดซั่น
อย่าไปหาเฮ็ด
ขั้น แม่นขั้น
เก็บเงินซื้อยางใหม่ดีกว่า
ผู้บอกให้เปียงรวยๆจะมาซื้อให้แหน่เปียง
อืม
เหลือเงิน
เงิน
บ่มีเงินเด้อ
สิฮอดเสียที่พุ่น
อย่าแซ่บ
อันนี้มันว่าที่ที่มันว่า ปะ
ไปใช้อีก
ดีเด้อดีดี
ส่วนแมงนี่แต่ส่วนกูไปเดี๋ยวมันไปไส มื้อนี้แมงกับส่วนข่อยไปถามมันลูกอันนี้ยังก็สเตอร์รถกับมากาเขาไปกูเลยงึด
จระบี
เอาอันนี้อันนี้เบาๆดอก
ราคาสองพันห้า มันก็ถือโพด กล้วยท่านเอาแห่งงัวอยู่ ลงทุนขี่แตกไปหน้าบักไกลไปเอากล้วยลำเดียว
จะบอกยังบอก
เหี้ย อ่ามึงเสียแค่ปักรถเจ้าอ่ะ ใกล้ขี่ได้แล้ว
เอ้ย แม่งเจียมรถกูใกล้บักห่านี่
เงินไม่ใส่ยังข่อยมีมีให้ไว้เหี้ย ค่าหนึ่งเงินไม่ใส่
มันอลังการแล้วเหรอนี่
มีหมดวะบ่มี
เออกูเลยเงิน มันหนังเนี่ยกูไม่อยากเขากล้องนี่ อยากอาย
อันนี้ไอ ที่เรา
แทนที่มึงสิคมได้ไปฟังผู้นี้จังคมมาเป็นจังบ่ปวดหลัง กูก็บอกหลายเที่ยแล้วนะเวลาขันน็อต
อย่าบอกคำหยาบ ลงยูทูบเบอร์
มาดิไอ้นาย ไปขันออก
เจ้าจะได้ตัดต่อใช่ปะ
เอาตัวนี้ไปขัน
บ่ตัดเอาเป็น
น็อตตัวนั้นมึงมันไหนวะ
ใส่แต่เขาเนาะ อันนี้มันเกี่ยวหยาบแม่นบ่
หรืองึด
คือกันเหลือไอ้ปาก
แม่นบ่
อืม
จักแล้วบ่รู้
มึงมึงมึง ได้ไปได้อีหลีปะ
อันมันเกี่ยวละเอียดแม่นบ่ แม่นบ่
นี่ดิ โอ้หยังหยังเนาะ หุ่นไว้
สู้มายังมากักกัก
จัก เส้นว่าถ่ายคลิป
เอาเร็วเร็วเร็ว
ลงมาแบบข้าเลย
นี่ลูกปืนของแกต้องลูกปืนนี้
ก็เอาก็เอาตัวหนอนไปใส่ของตัวนั้นติล่ะ
บ่
เอาไปใส่ได้อยู่
เออไม่คือดอก
ใส่ได้ ตัวนี้มันเป็นแบบตัวหนอนไหม
ตัวนั้นมันอันนั้นยากมันใส่ยากคือก็
เอาแม่ไอ้ปักมันก็เลี่ยมขึ้นมา
ก็มันเป็นตัวหนอนไหม
โง่เอ้ย
หัวเป็นอย่างขึ้นเหลี่ยมขึ้น
ถือเอาจักบาทแล้วกูยิ้วล้อให้ดอก
เขารู้กัน
ไป มา
เอาถอดออกมาถอดออกมา
เอาตัวหน่อยมานำเลย
กาก
เมียง
คนนี้
อืมไปกู
ว่าแล้วจักเขีย
โอ้ยหลอก
เอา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 
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่ถ่ายจะคลิปมึงดึงก็บอก มึง นี่สิบันยัง ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ไอ้บัก
อยู่ไม่ขึ้น
เอ้ย โอ้เหนียวอ่ะป้าคุณเหนียวปะ
มันบ่เหนียวดอก
นี่นะครับท่านผู้ชม พากันทำอะไรก็ไม่รู้ครับ
บ่มีตัวดูด
บึกครับอันนี้
ควันที่ไม่คือหรอกไหม
เผารถครับ
มันสวย
ความคิดครับความคิดบักสีเขียว
เสา
บอกอย่าเย็ดเด้อ
ควันที่กูมาไหมสแลงมันยันเลย
เดี๋ยวครับเบิ่งเอาครับ ความมันไล่ครับ
นะ
เอาง่ายไหม
ควันที่กูเงี้ยนเอาอยู่นี่
มึงยังมาใส่กูอีก
กัก
อืมป้า เข้าไปปัก แต่ปัก ยี่สิบนาทีแล้ว
ท้ายกับเสียง จากนั้นที่
สิบสอง
เว้ย ยังหมดที่หา
มันน่ะ ละ
เอาออกบักโดนจังใส่เขาบ่ได้เฮ้ยนี่
คือเบื่อ โอ้ เดี๋ยวยังไม่จับเลยเปิดก็ได้ เอาละกูไม่ได้เดี๋ยวพี่พี่เอาอันเก่าใส่รถมันไปยังหรอก
บ่สิเรียนไหนอันก็ใส่
ไม่หยัง
อ๋อตายตายมึงเฮ็ดเก่าเป็นหั่นนี่
เอาไงมันก็ออกมันหรอกนี่
ขอหลายๆด้านตัวครับ
เตียก
บ่ได้คือกันเกาะเทิงๆทั้งใต้ทั้งเทิงทั้งใต้ตัว
บุ้ม
<laughs> อ๋อตายตาย
อันนี้
อยากสิเป็นสร้างแต่เฮ็ดบ่เป็น
ปากไม่สิ
เดี๋ยวบุ๊กยังจะวันยังนี่
กาก มันคือรถกาก
ยัง
มันจะมาทับก้อมาตายสิกาก
นั่นละ
ดึงไว้เมีย
ดึงยัง
แดนมันนี่ไว้ ต้องหนีคนขังตายนี่ เออ เออยงยงไปได้ยังดี
มันก็หนีแม่งกะบ้าพลังบักนี่
อืม อืม อืมอืม
เอาตายมึงถึก เคาะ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 มึงเคาะด่านเดียวเลย
โยมันหนีมันหนีสิมัน ก็ค่อยๆเอานี่ต่ำตัวครับหัวหน้า
อ่าตาย เอาตาย
มึงตามหัวตามกันอ่ะ
ก็ค่อยค่อยๆแกะโต๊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 ะจะใส่กำลังนี่นี่สมอง
เฮ้ยสมองสมอง
เดี๋ยว ว่าไม่หน่อยมันดันเถอะนั่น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 
เอ้ยคอถึงแต่ตัวเดียว
คอค่อยๆเพิ่นมาดามนี่
นี่แหละ พ่อปีบกัก
อืม เดี๋ยวว่า
กลัวแกมันได้เที่ยวเดียวกะไปแล้วไป
เอาไปใส่
อ้าพี่เถอะ
โอ้แต่ดื้อ
มึงลองเอาตัวหนอนมาใส่เบิ่ง
มันบ่แม่น
มาสแตงเมื่อนี้ก็เลย
แม่นบ่แม่น
ซุมๆลองเอาตัวหนอนมาใส่เบิ่งมันใส่ได้บ่น่ะ
ใช่เหรอ
ใส่ตัวนี้
ใช่ได้ตัวนอน
แม่นบ่
ตัวย่านกูถึงตากูเนี่ย เดี๋ยวเพิ่ง
เอาแม่
มันเอาหดไขควงขึ้นมาวะ ฮีปักที่เด็ด
ใครตัวมันมีต่อให้ฟ้าน้ำ
โอ้
ที่เด็ด
อย่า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 
มึงซื้อเท่าเลยหรือมึงได้ซื้ออิหยังกันนี่ฮะ
เออพี่อันอีกอีกอันนึงดิ อันนั้นไหม
เนี่ย
อันอันเอียงกับแหวนพี่ ไอ้ที่มันแกะเบิ้งน่ะ อันนี้ไงนั่นน่ะ
สลักอ่ะ
บ่อีกอันนึงไหม
เนี่ย
อันที่ไงซับไม่ไม่ซ้ำพี่อยู่ดิ
ได้ห้อยอันนี้ติ
อืม
ว้าย
กุยยัง
แม่งเอ้
อันไหนเรียนตัวไหน
ย สองพันห้า
อันแหวนยังไงเนี่ยโอ้ไม่แม่นเฮ้ยมันอันนี้วะ
ได้แต่ตัวนี้คุ้มแล้ว
คืนคืน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปไปไป
อันนี้ห้าสิบบาท
เนี่ย สองกล้องมาแกะครับ
อืม
ลูกปืนพร้อมอย่างดี
โอ้ อันนี้มีครับอันนึงอ่ะ อันนี้มันมันสักเยอะสินี่ ไอ้หนิมถามหาเลยเนี่ย
เดี๋ยวกูรีวิวจักรยานถ่าดอก
นี่ยังมันอยู่เขาขี้เลย
จักรยาน นี่ บางคนตัดพร้อม
คนสลิง เจ้าเจ้าเบิ่งนักดีด หล่อเท่าไร หล่อโซ่มาถอยเลย แล้วครับแล้วแล้ว
เอ้ยบักสะอาดไงเอ้ย ซ้ำนี่ใส่หอดถุง
ห่วยป้าจะไม่ทำได้
ถึกจบแล้ว
เด้งมันนี่
บ่เมียน
อ๋อมันข้างแบบนั้น
มึงก็เอาจาระบีตัวนี้ใส่ตัวครับ
มันมีจระบีเป็นน็อต
มึงสิออกหยัง เร็วให้มันแดกขางทึงก่อนนะ มึงก็เอาจาระบีรูปรอบๆตัว
ไม่มีเบียกละ
บอกนี่ก็เงาจัด
เอาค่ะเอาค่ะ
เอาจักถุงเลย
ให้ยายดูสิ
เอาไปให้แม่เขาก็ได้ไหม
เนี่ยเถ่า โอ้ยกากเอ้ยบอกสาดไง
ก็เป็นกูลิ้นเลี้ยเลย
กูว่าอยู่
มึงลองดูนะว่ะ
กู เหี้ย
มันตัวตัวไหน รวมบูได้ปะ
อยู่ในมัน
ใส่บ่ได้กูว่าแล้ว
มันก็รวมอ่ะ
ใส่บ่ได้แล้ว
เออมึงเบิ่งตัวนอนมึงเนี่ยหาตัวบักไง
พ่อใส่ไปได้
พ่อใส่ไปเลย
ก็ใส่บ่ได้ตัวครับ เนี่ยมันดิ่น มันก็ใส่บ่ได้
บอกมันใส่ได้แต่รอ ใส่รอได้อยู่ดอก
โอ้ โห
อิหยัง
ทุกผีมันบ่ดินมันติดทุกผีไหมมันติดทุกผีไหม
นี่คือสิว่าบ่ดิเห็นบ่นี่ยกขึ้นยกลง
เฮ้ยเฝ้าเดี๋ยวเอาตัวนี้มา
โอ้ยมึงเงืดหลาย
มันไหนบ่
พ่อมันคนละตัวสู้กับพี่เลี้ยงอยากใส่
อยากเอาช้อนแกงอ่ะ เดี๋ยวยี่หรอไม่เป็นหรอกไอ้ปัก
เอ้ยพี่พ่อพี่น้องมาวิจารณ์มันเด้อท่านี่ มันซัวหลาย
เอาไงมันไม่โดนท้องดอก โดนมัน
มันต้องเอาหลอกของมันอ่ะใส่น่ะ
โอ้ ต้องหายาของสิบหาอีก
อันก็อันนี้เหรอ
ยางไม่อีกพูดน่ะปลาอีก พูดน่ะพัดหนึ่งพ่อบ่
หืม หยังปลาเฮ็ดหยังมึงก็ซื้อยางนอกกับยางในอันใหม่
นั่นละ
ผู้อุ่นหนุนท้อง ไม่เสีย
กักเอาหลอดมากันกักมาใส่บ่
ใช้ได้เนาะอันนี้ โอ้ใส่ไปเดี๋ยวพี่เนี่ยปวดล้มโบ๊ะ
หลวม เออเอาเอาต้องหลอบ่ต้องต้องใส่บ่ใส่เดี๋ยวบ่
สร้างสร้างไงสร้างไง
เนาะเฮ็ดเบอร์
อ่า
ขายยัง ฮะ
ไอ้
ขายยัง
ขายขี้
อยากตายเดียว ภาษาบักลัก
สาวฝึกรัก
เว้ยกูอ่านแชทมาแล้วเด้เฟิร์น
เออ
เออกูอ่านมาแล้วเด้
ยกยกขึ้นยกขึ้นยกปาปาก
เขาอาบน้ำมาสั่นว่าเว้ยเด้
เขาอาบน้ำ
เนี่ยลักกี้แล้วว่า โอ้บ่เที่ยง
เอามันยอมพูดยอม
กูบ่เที่ยงมาซอยกัน
เอาเร็ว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  เด็กหน่อยพี่เลี้ยนมึงเบิ่งตีตั้งเทิงนะมึงเบิ่งตีตั้งเทิง
มี
ไม่
มัน ลุมโบ
อ่ามันหลวมมันสิอยู่แล้วเขาต้องเอาปืนยัดเข้าไปยัง
โอ้ยมันบ่ได้ที่เก่า
ไว้เพื่อเบิ่งได้
ลูกปืนนั่นขยะบักสร้างไง
กูเรียกสักกูเรียกหัวมัน ตายเพิ่น มาเสี่ยวไปร้องเลยปักมัน แต่น้ำบ่
โอ้กูบ่ไปมันดึก
กูสิเลี้ยว
ว่าจะสัวสิแล้วมันบ่ได้ดึกว่านี่ขี่ไปปากทางก็สุดละ
โอ้ยได้เยอะปักได้เยอะ
นี่หัวมาปักหัวมา
ฮะ
หัวมาใส่หมูเมียงแล้วสิ
ลูกปืนกับห้างซื้อๆตัวครับ
ใส่มาตัว
โอ้
ไม่เนาะไม่
ยบักสร้างไง
ไม่เนาะ
ตักไปเอาน้ำเน่า จะไปเขิน
เมียจะสีได้จี
เออ
มันสิขันเขาจั่งใดเอาเนาะ
กูว่า
เออแม่น
สั่งไงสั่งก็มีสมอง
จบสำนี้แหละพี่น้องอายเขาเจ้า
เบื่อมัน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 ขอแต่ขอซีนึง
มันมาส่งงูซื่อๆ มันมาส่งงูซื่อๆนี่
กายสถานที่อยู่
เอาไม่ไม่เลยวะ
ยี่สิบเอ็ดนาทีเหรอ
กูถ่ายหัวสามสิบนาทีหุ่นแม่ง แม่งเอ้ยมาส่งงูให้เขาเจ้าเบิ่งอ๋อ
เนี่ยขอเขามัน
มีของยังวะพี่นั่นสิ อันนี้เปิดไป
ลองเอายุงลองเอาไปปากมันแต่ว่า
มึงเห็นว่ายางนอก
บ่ยังไงมันทำได้บ่
เอ้ยไปอย่าง เอาไปป่าดิล่ะอย่าไปป่า
ไปเนี่ย
บ่เอาไปสูบมันเสีย
โอ้สูบได้สูบได้ลองไปบ้างไหมจัน ได้ยี่หรอ
ได้ยังสิบ่ได้ ตัวไปสั่นล่ะกูบ่รู้กัน สู้ถอดสองหลอดไปสู่เบิ่งตีถ้าว่าสั่งสู้
เจ้าถอด
ลากไปเลยเท่เลยนะ
เจ้าลาบไหนเลย
โอ้ยใส่ไปเลยเหรอใส่รถไปเลย
อือนั่งอยู่บุบอยู่บุบอยู่สินั่งกันยากเว้ย
นี่กูสนใจแต่นี่แหละ
ทำไม
เดี๋ยวกูยืมดอก
บ่เลี้ยว
ยามไทยหุ่นได้มายืม
ใช่พูดมันกลับมาอีกมาเลย
เอาซ้ำนี่แหละ อายเขาเจ้า ผ้าแม่นยังบุดอ่ะ
พี่พี่อันนี้ไม่ต้องใส่ดอกเนาะ ถอดออกรู้ มันใส่ไม่ได้ดีไหม
นี่เป็นนกกู
มันใส่ไม่ได้
เอ้ยเป็นย่ำที่เหลือเขาเจ้าให้ถอดออกถอดออก
ไอ้ว่าถอดไปสนับสนุนมันมันถอดอีกตัว
เพื่อนแล้วมากเลยเพิ่นว่า
เอาละเอาละ อายชาวบ้านเขาเจ้า
ไม่มาดีนะ
เอาละพ่อแม่พี่น้องซ้ำนี่แหละ
เอามันคือตัวนี้มันบวกไม่มัว